ใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าและใครก็ตามที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหกนะได้แก่สองสี่แปดห้า สองสี่แปดหก สองสี่เก้าห้า สองสี่เก้าหก สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์หก สองห้าหนึ่งห้า สองห้าหนึ่งหก สองห้าสองห้า สองห้าสองหก สองห้าสามห้า สองห้าสามหก สองห้าสี่ห้า สองห้าสี่หก สองห้าห้าห้า สองห้าห้าหก สองห้าหกห้า และสองห้าหกหกจ้า โอเคนะก็มีพี่นันเงินทองพี่แมวสศิการนะครับแล้วก็พี่เปิ้ลนรินทร์เนี่ยอ่ะเรามาดูกันนะครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับนะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเจ้าที่นะทุกคนนะเป็นวันเกิดเจ้าที่ติจูเอียนะครับนะอย่าลืมก็แล้วกันอ่ะเรามาดูกันนะฮะสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะพรุ่งนี้นะครับคุณห้าและคุณหกเป็นอย่างไร เอ่อวุ่นวายมากครับสำหรับพรุ่งนี้นะฮะเจอในเรื่องของความท้อสุขภาพไม่ดีนะฮะนะครับหรือว่ามีเรื่องให้จัดการเยอะแยะนะครับค่อนข้างจะหนักพอสมควรโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับคุณหกนะอ่าคุณหกช่วงบ่ายนะครับอาจจะมีเรื่องวุ่นวายทำเยอะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเหนื่อยแล้วสุขภาพไม่ดีหรือหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจด้วยนะครับแต่สุดท้ายภาพรวมคุณไม่ได้แย่ก็ยังอารมณ์ดีอยู่ถือว่าผ่านได้แต่วันที่สิบเอ็ดนะฮะช่วงบ่ายเออช่วงเช้าคุณห้าเหนื่อยและล้าหรือว่าสุขภาพไม่ดีช่วงบ่ายครับคุณห้าบอกได้เลยว่าคุณห้าจะอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเพราะชงตรงๆเลยนะฮะและเจอเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจหรือว่ากิจการหรือว่าภาระที่เราจะต้องทำค่อนข้างจะหนักหน่วงเหนื่อยเลยครับบอกเลยวันที่สิบเอ็ดค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็ไม่สบายใจเนี่ยอืม ให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะต่อไปวันที่สิบสองนะครับคุณหกนะช่วงเช้านะครับนะคุณห้าและคุณหกระวังเรื่องบริวารนะครับเพราะว่าทั้งสิบ สิบ สิบเอ็ดและสิบสองเนี่ยวันที่สิบเอ็ดและสิบสองเนี่ยครับจะมีปัญหาเรื่องบริวารให้ระมัดระวังด้วยนะความน้อยอกน้อยใจจะเป็นเรื่องของอ่อนกำลังเบื่อชีวิตนะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะน้อยใจดวงชะตานะประมาณนั้นเกิดขึ้นได้นะครับนะแต่ว่าช่วงบ่ายของวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคุณหกเนี่ยก็ถือว่าผ่านได้แต่คุณห้าเนี่ยบอกได้เลยครับว่าหนักอยู่เอาเรื่องอยู่นะทำใจด้วยนะครับนะอย่าปล่อยให้เป็นไปตามกระแสแรงของดวงชะตานะฮะต่อไปวันที่สิบสองครับ วันที่สิบสองคุณหกจะดูอ่อนเพลียมากกว่าปกตินะส่วนคุณห้าก็จะเบาหน่อยในช่วงเช้านะครับนะก็ไม่ได้อะไรมากช่วงบ่ายครับทั้งคู่เลยทั้งคุณห้าและคุณหกอ่อนล้าอ่อนแรงเนี่ยอ่อนล้าอ่อนแรงนะมีเรื่องของสุขภาพครับนะที่มันจะรู้สึกแบบเพลียง่วงหนาวหาวนอนนะหรือรู้สึกขาดการบำรุงอะไรแบบนี้ฮะต้องระมัดระวังด้วยแต่ว่าก็ยังสบายใจมีเสียงหัวเราะเฮฮาแล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขเนี่ยเพียงแต่สุขภาพไม่ดีเท่านั้นเองครับหรืออาจจะมีเรื่องกังวลใจในเรื่องราวต่างๆเท่านั้นเองครับนะแต่โดยรวมไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะนั้นมีแค่วันที่สิบเอ็ดเท่านั้นอาจจะดูวุ่นวายมากๆนะครับนะต่อไปวันที่สิบสามนะฮะ วันที่สิบสามช่วงเช้านะครับคุณจะเจอเรื่องภาระหน้าที่การงานที่จะต้องจัดการใครทำงานนะบอกได้เลยว่าเรื่องของงานของคุณหนักหน่วงใครค้าขายนะแบบโอ้โห ต้องจัดการต้องวุ่นวายนะมันมันไม่ตรงตามแผนหรือมันไม่เป็นไปอย่างที่เคยเป็นนะอาจจะต้องแก้ไขปัญหาหรืองานเข้าแต่คุณก็สามารถเจรจาติดต่อหรือว่าทำการจัดการไปได้ด้วยดีนะส่วนวันที่สิบสามช่วงบ่ายบอกได้เลยครับคุณอาจจะมีการวุ่นวายนะเดินไปนั่นเดินไปนี่ติดต่อโทรศัพท์พูดคุยกับคนเยอะแยะมากมายทั้งคุณห้าคุณหกพูดคุยแล้วเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สนุกและมีโอกาสจะมีลาภปากลาภลอยในช่วงวันที่สิบสามช่วงบ่ายด้วยนะครับทั้งคุณห้าและคุณหกเลยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับวันที่สิบสามนะเนื่องจากว่าเป็นดวงประจำวันของคุณสิบสามและสิบสี่คุณเลยพอทำใจได้หน่อยแต่วุ่นวายแน่นอนครับสำหรับสิบสามนี่ต่อไปวันที่สิบสี่นะฮะ สิบสี่เนี่ยถือว่า คุณห้าเนี่ยชิวๆเลยทั้งวันเลยนะไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เป็นแบบยิ่งใหญ่แต่ว่ามันอาจจะมีความนอยเล็กๆนะหรือว่าเหนื่อยเล็กๆล้าเล็กๆจากงานที่ทำได้มาสะสมนะแต่คุณหกนะสิฮะนะช่วงเช้าก็จะมีความวุ่นวายหน่อยสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบสี่นะคุณหกชงเต็มๆนะครับคุณหกชงเต็มๆแต่โชคดีที่มีดวงประจำวันเข้ามาช่วยเพราะนั้นสบายๆกลางๆนะสำหรับคุณหกถือว่ากลางๆในวันที่สิบสี่นะแต่ก็ระมัดระวังอย่าเสี่ยงแล้วกันในเรื่องของสุขภาพนะคุณหกนะในเรื่องของการออกนอกเส้นทางไปทำงานแล้วจะไปไหนต่อไม่ไปนะครับกลับบ้านนะวันที่สิบหกนะช่วงบ่ายนะคุณสี่นะไอ้คุณหกนะเพราะวันที่สิบสี่คุณหกชงเต็มๆนะครับช่วงบ่ายนะอืม ต่อไปนะครับวันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าดอกจันไว้เลยนะครับทั้งคุณห้าและคุณหกเป็นวันที่งานเข้านะโดยเฉพาะช่วงเช้าเจอเต็มๆแน่ๆนะแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับคุณจะต้องมีความหงุดหงิดไม่สบายใจหรือเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเอ๋ยอย่านะประมาณอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ด้วยนะครับวันที่สิบห้านะทั้งคุณห้าแล้วก็คุณหกเลยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับนะเพียงแต่ว่าคุณหกจะน้อยหน่อยคุณห้าจะเยอะหน่อยนะช่วงบ่ายนะครับของวันที่สิบห้านะ ก็จะท้อแท้แล้วมีความกังวลอาจจะมีเรื่องของเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองหรือไม่สบายใจกับเกี่ยวกับบริวารสัตว์เลี้ยงต่างๆเกิดขึ้นได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะทะเลาะน้อยใจมีปัญหากับบริวารคนที่อายุน้อยกว่านะคุณแฟนหรือสัตว์เลี้ยงเป็นไปได้ครับระมัดระวังด้วยนะทั้งคุณห้าคุณหกนะ ต่อไปวันที่สิบหกนะฮะ วันที่สิบหกนะครับ สิบหกช่วงเช้านะครับคุณห้าถือว่าสบายสบายทั้งวันนะแต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของความกังวลไม่สบายใจยังคิดมากแล้วก็กังวลนะแต่คุณหกนะครับวันที่สิบหกยังคงมีเรื่อง ชงเต็มๆอยู่นะฮะนะบอกได้เลยว่าจะเจอบริวารนะครับนะในช่วงบ่ายแล้วก็การงานที่มันดูดูมันอาจจะไม่ได้ยุ่งทั้งวันแต่มันเจอเรื่องที่กังวลใจหรือว่าเจอเรื่องที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นนะเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับช่วงเวลา ผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกช่วงนั้นอาจจะมีความ ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าโดยเฉพาะคุณหกนะช่วงเวลาหวยออกเนี่ยคือตรงเลยฮะชงด้วยนะครับแล้วก็ ท้อด้วยแบบนอยเลยพอหวยออกมาปุ๊บโทษเชียร์โทษไม่ถูกโทษเสียแบบนี้เลยเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับวันที่สิบหกช่วงเวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะแต่คุณห้านะครับเหมือนทำใจได้เออก็คิดไว้แล้วล่ะหมอเบิ้ลเขาบอกไว้แล้วล่ะว่าไม่ถูกอะไรเงี้ยนะคุณห้าก็จะรู้สึกแบบว่า fail ไหม fail หน่อยหน่อยอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่ใช่เรื่องหวยก็ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ระมัดระวังนะแต่เท่าที่ดูนะครับไม่ค่อย work นะให้คุณห้านะครับซื้อเลขนะจากบริวารคุณหกซื้อเลขจากบริวารที่เราไม่ชอบนะหรืออาจจะเป็นกุมารทองนะเอาเลขจากบริวารที่เป็นผีนะครับกุมารทองนะอ่าไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีโอกาสลุ้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาจากบริวารที่เป็นคนนะคุณหกนะไม่ได้แน่ๆครับนะส่วนคุณห้าเอาบริวารจากเป็นคนนะลูกหลานเด็กๆคนรู้จักลูกข้างบ้านนะหรือว่าคุณแฟนได้ครับนะอ่ะไปต่อนะฮะ ส่วนวันที่สิบเจ็ดนะครับเช้าตื่นมานะครับถือว่าดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นวันของการเสริมนะก็อาจจะมีเรื่องของความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หงุดหงิดบ้างนะครับนะหงุดหงิดบ้างนะ แต่โดยรวมไม่ได้แย่ในช่วงครึ่งวันเช้านะครับถือว่าหงุดหงิดบ้างอารมณ์เสียบ้างแต่มีเรื่องพูดคุยเฮฮามีอาหารถูกปากถูกใจหรือว่ามีคนเอาของฝากมาให้หรืออาจจะได้โชคลาภก็ได้นะฮะเพราะนั้นนะครับใครที่เกิดวันที่ ปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าและเลขหกนะ ที่ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะแนะนำว่าอย่าไปตรวจวันที่สิบหกนะให้ตรวจตอนเช้านะเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะก่อนเที่ยงนะคุณมีโอกาสจะถูกนะเพราะนั้นอย่าไปหวังสองตัวสามตัวในงวดนี้นะให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีโอกาสจะถูกมากกว่านะแล้วก็ช่วงเวลาที่หวยออกอย่าไปเปิดดูนะให้ไปเปิดวันที่สิบเจ็ดเช้านะสิบเจ็ดก่อนเนี่ยหรือไม่ก็หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วนะครับจนถึงเที่ยงวันนะเพราะนั้นช่วงนั้นตรวจได้นะครับมีโอกาสจะถูกมากๆเลยนะเพราะนั้นหวังรางวัลครับอย่าไปหวังสองตัวสามตัวสำหรับคุณห้าคุณหกเพราะว่าช่วงเช้าดีเวอร์ แต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบเจ็ดนะ คุณห้านะครับเจอเต็มๆนะชงอีกแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าหงุดหงิดไม่สบายใจแต่โชคดีครับที่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมีดวงของเทพนะ ที่มาเสริมพลังให้คุณทำให้เรื่องชงต่างๆเนี่ยจากร้ายกลายเป็นดีหรือ อาจจะมีเรื่องที่แบบเนี่ยแหละเหนื่อยแหละเลือดออกแหละล้มแหละแต่ก็เหมือนกับว่าเออทำใจได้ไม่เป็นไรหมอเบิ้ลเขาบอกแล้วว่ามันจะไม่ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงต้องเสียทรัพย์หน่อยอ๋อมันจะมีเรื่องนี้หน่อยประมาณนั้นแต่ว่าดวงโดยรวมของวันที่สิบเจ็ดถือว่าดีครับอาจจะมีลาภปากลาภลอยหรือว่ามีความสบายอกสบายใจมีเสียงหัวเราะพูดคุยกันดีแต่มันมีแค่บางช่วงโดยเฉพาะช่วงบ่ายที่จะรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจบ้าง ส่วนคุณหกนะครับชงดีครับก็อาจจะมีลาภปากลาภลอยเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าจะมีเรื่องบางอย่างที่รู้สึกกังวลแล้วก็ท้ออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนั่นแหละฮะนะอู่ไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ทำใจได้เพราะนั้นนะครับนะให้คุณห้าและคุณหกทำใจไว้หน่อยก็นิดนึงนะเท่าที่ดูนะครับสัปดาห์นี้นะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการงานนะครับความวุ่นวายวุ่นวายจังเลยอ่ะคุณห้าและคุณหกสัปดาห์นี้จะดูวุ่นวายวุ่นวายเรื่องเงินวุ่นวายเรื่องเดินทางวุ่นวายเรื่องซื้อของอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าวุ่นวายเกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะจะไปในลักษณะวุ่นวายกับ งานกับบริวารมากกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของชงแบบตรงอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่เท่าที่ดูให้ระมัดระวังบริวารนะครับลูกน้องทำงานผิดงานพลาดตรวจสอบให้ดีเนี่ยอย่าปล่อยละหลวมสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าคุณแฟนระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะนะหรือว่าเรื่องของงานที่ทำใครค้าขายก็อาจจะหงุดหงิดเรื่องค้าขายนะเออไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่หักไอ้นั่นพังของพังไงสัปดาห์นี้ของอาจจะพังเยอะเออนะเป็นไปได้นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคุณห้าและคุณหกใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าและเลขหกนะครับพิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาได้เลยจ้า